ผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับได้มีการสั่งการให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับได้ทำหนังสือชี้แจงแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะการจัดซื้อชุด care set ครับมอบแก่ผู้สูงวัยกว่า 27,000 คนงบประมาณครับ16 ล้านบาทหลังจากที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าไม่ตรงความต้องการและก็การจัดซื้อครับอาจจะไม่โปร่งใสฮะ ช่วยกันตรวจสอบนะครับเรื่องนี้เป็นยังไงเพราะว่านายนิรันดร์ด่านไพบูลย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนเดินทางเข้าพบกับนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับเพื่อชี้แจงกรณีการจัดซื้อชุด care set มอบแก่ผู้สูงวัยกว่า 27,000 คนครับก็ประมาณ 16 ล้านบาท ที่มีประชาชนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าไม่ตรงความต้องการและการจัดซื้ออาจจะไม่โปร่งใสด้วย นายนิรันดร์ครับเปิดเผยหลังจากที่ว่าเข้าพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูนได้มอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนดำเนินการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ชุดดูแลสุขภาพหรือว่า care set นะครับเพื่อที่จะให้ผู้สูงวัยครับได้ใช้ระหว่างเก็บตัวอยู่ที่บ้านโดยให้มีการแยกสิ่งของนะครับเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ออกจากบุคคลอื่นในครอบครัวป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนื่องจากว่าที่จังหวัดลำพูนนะครับมีจำนวนผู้สูงอายุมากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ จึงถือว่าเป็นภารกิจเร่งด่วนครับที่จะมีการจัดสิ่งของใช้ให้แก่ผู้สูงอายุตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนร้องขอซึ่งก็ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดหาโดยได้มีการปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการทุกประการเลยครับพร้อมกับดำเนินการส่งมอบชุดดูแลผู้สูงอายุให้กับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยนำไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุในพื้นที่แล้วครับ
ผมก็คงจะ มีการตรวจสอบนะฮะแล้วก็ ดำเนินการทั้งภายในภายนอก โดยเฉพาะวันนี้ท่านผู้ว่าก็ทำหนังสือตรวจสอบมาแล้วก็มาชี้แจงแล้วก็ หน่วยงานตรวจสอบที่จะมาอีกแล้วก็เตรียมชี้แจงนะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่เข้าใจว่า ตอนนี้ที่เราจัดนี่เป็นเรื่องของ care set ผู้สูงอายุ ไม่ได้ใช้ถุงยังชีพเรื่องราคาแล้วก็ชี้แจงว่าเรามีคณะกรรมการ ในการที่กำหนดราคากลาง
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับก็เปิดเผยว่าได้สั่งการให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ทำหนังสือชี้แจงครับแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดครับหากพบว่าผิดจริงนะครับต้องถูกดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยครับ
ดำเนินการตามระเบียบในการ หาตัวผู้ กระทำความผิดหรือ การทำผิดวินัยต่างๆเนี่ยต่อไปครับ อันนี้ก็ <coughs> จะดำเนินการอย่าง โปร่งใสตรงไปตรงมานะครับ เพราะว่าถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ในขณะที่ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องมีอยู่ทั่วไปเนี่ยนะครับ การให้ความช่วยเหลือการใช้เงินงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ย จะต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ทั้งหมดครับ
สำหรับอุปกรณ์ในชุดดูแลสุขภาพนะครับประกอบด้วยผ้าเช็ดตัวนะครับมีผ้าเช็ดหน้าถ้วยชามช้อนส้อมแก้วน้ำพลาสติกสบู่แปรงสีฟันยาสีฟันเจลล้างมือและหน้ากากอนามัยจำนวน3ชิ้นนะครับซึ่งผู้สูงอายุในจังหวัดลำพูนก็ได้รับแจกเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวบ้านบางส่วนตรวจสอบสิ่งของต่างๆนะครับในชุดดูแลสุขภาพแล้วเห็นว่าไม่น่าจะมีราคาสูงถึงชุดละ590 บาทตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนจัดซื้อจึงต้องการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับก็ช่วยการตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะมีความเห็นของ